Morning ตอนนี้เราอยู่ที่ Chongqing North Station นะคะ เราจะไปกันที่ไหนคะเราชื่อ
หูหนานสามซาค่ะ
หูหนานชางซา คนไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ หรือว่าเป็นเพราะมันใหญ่ มันก็เลยดูไม่เยอะ เราอยู่บน รถไฟฟ้า ที่เป็นตู้นอนนะคะ เราจะนอนไปทั้งหมด หก ชั่วโมงด้วยกัน โอ้ my god คือแค่นั่งก็จะไม่ได้อะทุกคน โอ้ย จะบ้าตาย หกชั่วโมง ขึ้นลงลำบาก แล้วอยู่บนชั้นสุด เราจะลงจากรถไฟตู้นอน ชั้นสาม ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำ นะคะ ของ รถไฟที่เป็นตู้นอน โอเคอยู่นะทุกคน ก็ มีขวดน้ำอันนี้ให้แล้วก็ทิชชู่ บรรยากาศข้างๆ ถูกปิดตายเพราะว่าเดี๋ยวส่องเห็นจะเอคนข้างทาง ประตูล็อกก็โอเคนะคะอันนี้หน้าประตูห้องน้ำ มีที่แปรงฟันล้างหน้าแล้วก็ เปลี่ยนโบกี้ไปเรื่อยๆ ก็คือมีอุโมงค์เยอะมาก เราไปดูข้างในกันเลย ว้าว โยอยู่นะ หูอื้อเพราะว่าตอนนี้ขึ้นที่สูงละ ฟังเสียงดิ ไม่รู้ว่าเสียงใครบ้าง มาม่าร้อนๆค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ เอ๊ะทำไมมันเป็นสโลว์ขึ้น
เหมือนมันเข้าเมืองอะ
อันนี้คือผักกาดดองนะทุกคน Up and down. For Thai, when thirty-five baht equal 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 one one dollar. Mm-hmm. If
No,
the price of this
they have the way to change. Very easy.
oh
So you go to the ten ten now.
I buy
Translator. That's the iPhone.
how how to how to say?
No, no. Yeah. So you go here. So you.